อุ้ยอุ้ยเสียงเอเลี่ยนอุ้ยเข้ามาก็รู้จักผมเลยนะครับ
ไอ้เหี้ยกินไง งาย มึงกินงาย กินงายคนต้นไอ้เหี้ยกินงายความจำสิบดาว
อ้าวเข้ามาก็หมิ่นแรงก่อนเลยโอ้โหคอนต้นแล้วมาทำไมวะคอนต้นไม่มีหัวใจหรออันนี้เป็นตี้แชทโลกนะครับผมที่ผมสุ่มไปเล่นด้วยตอนที่ผมอยู่ข้างนอกนะครับผมแต่ว่าตี้เนี่ยฮามากนะผมก็เลยอัดไว้นะครับผมแต่เปิดมาก็โดนหมิ่นแรงก่อนเลยนะฮะ
ไอ้เหี้ย จัดดีวะไอ้เหี้ย เอาดีอะ เชื่อจริงปะเนี่ย
พูดแล้วกินง่าย
กูหาโลมเลยคนท้ายมึงกดส่งมาดิสักคนน่ะ
มึงดูดีเล่นเล่นกับกายไม่คิดว่าสุดเดี๋ยวมึงดูดิเล่นกับกาย
เอ้าไอดีนี่ไม่ได้ปิดประวัติไว้ไม่เอาคอนต้นโอ้โห
ตอนต้นไรมึงกินงานกูจริง
สวยเลยครับผมแหมคอนต้นแล้วมาทำไมวะคอนต้นไม่มีหัวใจหรอ
มึง โลมโลกไอ้เชี่ยมึงกดแชร์ดิไอ้ตีแชทโลก
นี่ครับผมก็
เออไอ้กิน
อุ้ย
ส่งข้อมูล
งานกับมึงดี
หาเพื่อนร่วมทีมในแชทโลกเลย
เอาว่าไอ้เหี้ย กินงานกูหาแชทโลกมากูกดเลย เจอกิจงานกูเอาจัด
เหมือนแบบ เหมือนเพื่อนในทีมของผมนี่ alert มากนะครับผมทำอะไรก็มีบทไป
โหยเรียกเจอกินงาน
เฉย
หมดเลยนะครับเนี่ยผมอะ
ใครไปเนี่ย
แต่เพื่อนแต่กูจำได้ว่าวิลเลจกิจงานจริงๆมันเจ็ดห้าโมง
เอ้าก็ไอ้นี้มันไม่ใช่ไอดีผมไง
กิจงานอาจจะลดวิลเลจยังไงกิจงานทำคลิปทดสอบสังคมอยู่
เดี๋ยวกูเอง ไม่ใช่กิจ
อ่ะทำคลิปทดสอบสังคมเฉยเลยนะครับผมอันนี้เป็นคลิปที่ผมอัดไว้นะครับผมก็เลยไม่ได้
กิจงานวิบแบบ กิจงานเล่นวิบ
เฮ้ยกิจงานเล่นโซโล่เกมล่าสุดมึงอะไรกิจงาน
คุยกับเขานะเพราะว่าผมอยู่ข้างนอกนะครับผมเดี๋ยวมันเสียงรบกวนไหมใส่พอร์ตเล่นนะครับ
ไอ้วิปมันบัฟมาไงก็เลยทำคลิปรีรีวิวการปรับใหม่ อันนี้คือกำลังจะลงคลิปไง
มั่วซงไปหมดเลยนะครับผมผมไม่ได้เป็นคนเล่นนะฮะ <laughs> เจ้าของไอดีเล่นนะครับ
ไม่ แต่ รอ
วิปปรับใหม่แบกแชทโลกอะไรเงี้ยเพื่อน
ผม อ่า
หรือให้แวนแวนแวนให้
ก็คือแบบว่าคิดแทนเจ้าของคอนเทนต์หมดแล้วนะครับเพื่อนร่วมทีมสบายนะครับเนี่ยมีครีเอทีฟ
เยอะแต่กูดีอ่ะไอ้เหี้ย น่ากลัว
เล่น RoV ก็มีครีเอทีฟได้นะครับเออ
เรามาตบทุกคน
ถ้าเจอตี้แบบนี้นะครับทุกคน
กูเล่นเล่นอะไรบอก
เดี๋ยวนะ
นี่เป็นร่วมทีมแบบโชว์แก๊กเลยครับหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์
แล้วกินงานกูมัน แล้วกิจงานกูมันไม่ได้เป็น วี ไอ พี สิบหรอวะ
ก็มันไม่ได้เติมไอดีนี้ไงมันเติมไอดีกิจงายไม่ได้เติมรู้จักแมวไหมซะหน่อย
เนี่ยกิจงานกูเติมสี่ร้อยเกิน อี
กดแม่มากดแม่มาเลเตอร์เลเตอร์
เหี้ย
เตอร์อเลเตอร์อเลเตอร์ตบหมดตัวตัวที่อเลเตอร์อเลเตอร์เพื่อน
ว้าวว้าว rank supreme นี่แบบอเลเตอร์ตัวเทพครับทุกคนตบหมดตบหมด
อเลเตอร์ อเลเตอร์ อเลเตอร์เพื่อน
เพื่อนเฟิร์สเหรอ
เพื่อนอเลเตอร์
แล้วพี่เขาจะค้างทำไมวะเนี่ย
มึงรั่วเหรอ
อเลเตอร์ไหวเพื่อน กดอเลเตอร์มาดิ กดมา กดอเลเตอร์ดิ
เนี่ยรั่วเป็น
กดอเลเตอร์เลย กดอเลเตอร์
ก็คือจะเอาอเลเตอร์ให้ได้อะทีมผมไง ตลกอ่ะ
เฮ้ยพีเพื่อนกูค้างว่ะกูขอไม่ได้เพื่อนอุ้ยเกมนี้มันกูขอยังไงวะ
เกมนี้มันกดขอยังไงวะ
แม่ง ลืมนี้กดขอดีกว่าอีกสักเลย ด่าพ่อมึง
เอาด่าเพื่อนตัวเอง
งานเล่นซูก้า
จับแมวไหม
นี่โดนกดสลับ
แล้วคือกิจงานกู ไม่เล่นสกินไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่หรอเพื่อน โดน ทำจริงพูด
ฮะ skin อะไรนะ
กิจงานต้องโลตันเลยไอ้สัตว์เอาว่ะโลตัน
โอ้ใครๆก็โลตันได้ครับถ้าเล่นเยอะอ่ะเออ
ก้าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงรอดู
เพื่อน เป็นว่าไม่พูดเยอะดูที่ฝีมือ
เยสไม่ดูเยอะดูพี่ฝีมือครับผมเนี่ยเขาว่าอย่างนี้นะเออ
เราเอาจริงกันไหมตอนเนี้ย
สมมติกิจงานตัวจริงแม่งแบกชิวเพื่อน
อ๋อแล้วคือมั่นใจเลยว่าผมแบบตัวจริงไงไม่คิดเผื่อเลยแบบเจ้าของไอดีมาเล่นน้องเอามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยอืม
คือเราต้องเอาจริงเพื่อเราจะได้ออกช่อง
นี่ครับผมกิตงายครับ หนึ่งหนึ่งเลนกับ hayate อืม
กล้าป่าหรือว่าเต่าไม่เจอ
ยิง โหดโหดจัดขู่โหดจัด
เอซูก้ากูโหดมากกูเล่นโคตรโหดอะ
นี่อวยตัวเองด้วยนะครับผมเล่นซูก้าโคตรโหด <laughs> เดี๋ยวรอดูเลยเกมเนี้ยนี่คมๆครับผมนัดแรกโดน
เพื่อนมันโอ้โห
นี่เหลือสอง
แต่เพื่อนผมโดนแล้วเหมือนกัน first blood ครับ ไวไปว่าวะนี่หนึ่งหนึ่งนาทีเดียว first blood กันแล้วเหรอ
ที่เล่นอยู่เล่น
เนี่ย
นัดที่สองนี่โดนเขาเอ้ยนี่อีกนัดหนึ่งตายแล้วเนี่ย
สอง
นี่นัดสุ่มครับผม
ตาย
ดูตัวเองเล่นนี่ก็สนุกเหมือนกันนะครับเนี่ยปกติผมเป็นคนเล่น elsu ไม่ค่อยเก่งนะครับผมถ้าใครดู stream บ่อยๆก็จะรู้กันครับว่า
ไม่ทันไงไอ้เหี้ย
elsu ผมฮา
สองหาเลย
สองคุณดาว
แต่วันนี้แบบยิงแม่นเฉยเลยสงสัยเพราะว่าไม่ได้แบบ stream อะไรอย่างงี้มั้ง
โหด ยิงให้ดูบน
นี่โดนอีกแล้วเป็นไงล่ะ อุ้ยมาแล้วว่ะแพนด้าทำผลงานโหดจริงโหดจริงเหมือนที่เขาขิงไว้ตอนต้นอ้าวตาย
ไม่ทัน
เนี่ยผมการเล่น wave control ตอนที่ได้เปรียบนะครับทุกคน
ไม่ทันแข่งกูเหลือตั้งร้อยห้า
เราต้องแบบ
ร้อยห้าสิบวิเหี้ยวิเดียวไม่เกือบเกือบทันแล้ว
คุม creep ไปให้เขาเสียนะครับ สำคัญนะเป็นเทคนิคที่แบบ rank สูงรู้กันอืม
เดียวโหเหี้ยไม่พลาดจุดเดียวเองนิดเดียวจริงพลาด
มาตรงแม่น้ำเนี่ยเขาทำอะไรกันครับเนี่ยโอ้ยโอ้ยเต็มเลยน่าจะมีคนแตกหรือเปล่า
มัน เราพลาดกันได้เหี้ย
เรียบร้อย
กูไม่
เนี่ยครับผมตอนที่ผมเล่นข้างนอกนี่ก็ ping ส้มแล้วยับยับเลยนะเล่นแล้วแบบกระตุกอะ หน่วงๆนิดนึงแต่ก็เล่นได้นะครับผม
สวยเพื่อนแจ็คเก็ตส้มอันนี้คือกลิ่นงายตัวจริง
อืม
งายตัวจริงต้องแบบรอล้านิดนึง
อ้าวแม่งบ
ที่จะไดุ้คิว
ลลี่กูด้วย เกี่ยวอะไรวะเกม RoV ฆ่าได้ก็ฆ่าดิเล่น sup ก็ลาดได้ครับผม
เฮ้ย บอกเลยสมมติเป็นกิจงาย
อืม
สมมติเป็นกิจงายตัวจริงนะกูโดนนี่แหละดราม่าลงไอ้เหี้ยไปด่ากิจงายตอนนั้น
อืม อืม
โดนกูกระทืบแน่เลยเหี้ย
เวอร์คิดเยอะ
กูนอนร้องไห้อ่ะ
เจอดราม่านั่งคืนไม่ใช่นั่งอ่านคอมเมนต์ไอ้สัส
นี่แหละมึงจะได้อ่านคอมเมนต์ของมึงจริงๆในวันนี้แหละ
โดน ว่าเป็นแค่วัน
เริ่มเลี้ยงแล้วนะครับผมตอนเกมนี้ไม่ค่อยเลี้ยงนะแต่ว่าพอกบมาปุ๊บแก๊กก็มาตามถือว่าเล่นถูกครับ
กิจงาย
ถ้าปล่อย carry โดนสองหนึ่งนะบอกเลยว่าป้อมแตกสี่นาที
อย่างน้อยกิจงายมันก็ เงินโหดนะมันเหมือนกิจงายนี่อยู่กิจงายตัวจริงหาเงินแบกเพื่อนได้นะ
ฮะ carry ที่ดีต้องหาเงินแบกเพื่อนได้ครับไม่เกี่ยวว่าจะต้องเป็นกิจงายครับผม
นี่ ยืด เงินต้มดึงดึงปุกก่อน
นี่ซูมแบบไม่สุดแล้วยิงครับผม hayate ที่ผมมีลำปิ๊งยัดเลยมั้งเนี่ย
เดี๋ยวให้ดึงนะเพื่อน ผมมีแค่มีคน
โอ้โหดูสิครับทุกคน ping ส้มแบบส้มยับยับเลยนะเล่น elsu ได้นะครับผมเล่น elsu เล่น florentino ping ส้มนี่บอกเลยว่าแม่งทรมานจัด
เนี่ยจริงไม่
เฮ้ยฮัตติช้าไปกิจงายโดนเยอะจัดนะครับ
ตรงเที่ยสิบอันดับ
ยิงแต่มีโอบนะในการเล่น
อันดับจากที่เพื่อนทีมอาวี
แต่เขาก็ไม่ลำสักทีนะเอ้ยซูกาเอ้ยย่ำกระหม่อมอะไรอ่ะเฮ้ย
ที่หนึ่ง แลนด์แอนด์ฟิกเกอร์แต่กูแครี่เหลือสอง
อะไรอ่ะแพนด้าสุดตึงของผมเมื่อกี้ย่ำพื้นเต็มๆเลย
มึงจะเล่นแพนด้ามึงคิดแต่ว่ามึงคิดว่ามันเป็นแรงค์สองไอ้สัตว์
อ้าวด่ากันเฉย
คือมันแปลกเลย
ก็ดูตั้งแต่ท้ายเกมกูบอกให้เดี๋ยวกูแบกเองท้ายเกม
นี่เดี๋ยวกูแบกเองท้ายเกมเป็นไงเดี๋ยวรอ
จำมึงแบบ
บอกเลย
ดูท้ายเกมครับทุกคนนี่ครับผมเวลาเล่น
ตายแล้ว
carry แล้วโดนสองหนึ่งในเลนก็จะประมาณนี้นะครับทำอะไรค่อนข้างยากต้องปล่อยป้อม
สัตว์มึงต้องชมกู
แบบ
ฝืนกันป้อมไปน่าจะแตกตามป้อมตาม
ไง ไป
ที่ปี
คือ carry patch เนี่ยผมมองว่าถ้าแบบเล่นคู่ sup ไม่ดีนี่แบบว่าจ่าย
อันนี้คือแบบ
damage ไม่ได้เลยนะครับผมเล่นค่อนข้างยากจะเป็น carry ที่ดีได้ต้องมี support ที่ดีตามคือมันจ่าย
ไม่ซ้อนเนี่ย มันก็เป็นคอมโบใน แผน
damage ไม่ได้จริงถ้าแบบไม่มีคนยืนให้นะครับ
ไม่อยาก
อืมป้อมกลางแปะ แปะ
ตีบ้านหน่อยพี่พี่กิตตีบ้านหน่อย
แปะ ได้เลยครับน้องชายตีให้แล้วนี่ไง นัดนี้
ไอ้กิตระหว่างพี่กิตงานกับไอ้กิตใครโหดกว่ากันวะ
ฮะ พี่กิตงายกับใครนะเฮ้ย
ว่า ไอ้กิจวะแต่ตอนเนี้ยกูกำลังโดนลุมกระทืบอะ
เขาหมายถึงกิตไหนวะเนี่ย แล้วข้างล่างช็อตนี้โดนสองหนึ่งเดี๋ยวกันครับกิตงาย
ไงเพื่อน
ยิง
กิจงานกิจงาน
ยิงกิตงายยิงยิงไม่ตายแล้วยิงอีกนัดหนึ่งอ้าวยิงไม่ถึงยิงไม่ถึงยังไงจะโดนสับโอบไหมโอเคยังไม่ตายยิงยิงอ้าวยิงไม่โดนเลยอะไรของกูวะเนี่ยโอ้โหซูมแม่งโคตรคมคมตรงไหนว่าลมล้วนๆ โอ้ถ้า stream อยู่ช็อตนี้นี่เขินหนักนะ
กูบอกเลยพูดแบบนี้ตัวกิจงานตัวจริงนะไอ้เหี้ยกูแบบกูโดนโคตรโคตรโคตรแม่ดราม่าหนัก
คือกูยิงไม่โดนขนาดนี้พี่เขาก็ยังอวยผมอยู่อีกเหรอใช่เหรอ
ตัวไปที่จะเป็นตัวปลอม
นี่ ยิงไกลๆโดนนะยิงไกลๆไม่โดนนะครับยังไงอีกนัดหนึ่งโอ้โหแล้วมวยมาปิดแบบนี้กับซิลยังไงดีล่ะครับจะรอดยังไงเอ้าเขาไปเล็งอิลูเมียหมดเลยเขาก็ไปสนใจกิจงายแล้วครับผมเออเอ้าแล้วอิลูเมียฆ่า hayate ได้ด้วยเอ้าแล้วเพื่อนผมมาไงช็อตนี้ซูมไปโดนไหมต้องโดนนะนี่ไงครับผมโดนอะไรวะโดนคีปปะวะอ่ะอีกนัดหนึ่งครับยิงไปอ่าโอเคต้องยิงให้โดนบ้างนะกิจงายโอเคครับผม ฮะเสียงอะไรวะ
เสียงอะไร
ปิงแท้อ๋อเข้าใจครับเข้าใจ
เน็ตเอแน่เลยเหี้ยรอนะ
อืมดึงโดนด้วยยังไงยิง ยิงอยู่ยังยิงอยู่โดนงัดอยู่โดนอีกหมัดหนึ่งปะเนี่ยซูมไปโดนอีกนัดครับ
เรียบร้อย มีข้างไปเลย
อย่างนี้เนี่ยรับสองหนึ่งได้นะมีอันติอยู่
เราจริงก็เข้ามา
โดนสับคาบ้านได้แล้วเนี่ย
อย่าลองนะถ้าเห็นกลัวจริงอย่าลองนะกูกูปิดไปเล่นเลยนะกูเอาจริงละเกินไปแล้วบางทีอะ
เรียบร้อย <laughs> ขาป้อม flicker ด้วย อันนี้สถานการณ์เริ่มสูสีนะครับถ้าดูจากสกอร์แล้ว
ไอพีทเอาเอาเพื่อนสองหนึ่ง
นี
เอ่ แนวทางการเล่นซูก้าเลย่
เยสอสุก้านี สามหนึ่งนะครับแรกตัวหนึ่ง
ภาพไอ้ควายมึงรีบกด skill ไปไหนวะ หัวเพื่อน ไอ้ซูมดูการอันของกิจ
ซูมยังไงให้ถึงวะเนี่ย ไม่น่าถึงนะกิจงายยิงโบ๊ะโอเค
อืม
ได้ขู่วลาดหนึ่งทีครับ
หลัง
น่าจะกันบ้านได้ ไม่น่าทันนะผม ต้องยิงรถให้โดนสามนัด ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เพราะกระสุนเหลือแค่สองนัด
คนเราผิดพลาดกันได้ นะ
จริงครับ คนเรามันผิดพลาดกันได้ครับผมแต่ผมว่าเพื่อนร่วมทีมเริ่มใจเสียแล้วนะตอนเนี้ย
เรื่อง
เริ่มบ่นปิงกันหมดกลายเป็นบีบอสกันหมดแล้วมั้งเนี่ยเกม RoV เนี่ย
เนี่ย
elsu โปได้นะฮะ
คือถ้ากินงานแล้วซูมเข้าหายนะพี่
ก็คือสนับสนุนให้ใช้โปรเลยเหรอโอ้คนเรามาต้องเล่นแบบ
พี่โดดผม
fair play นะครับ มีแต่สวะเกมเท่านั้นแหละครับที่ใช้โปรในการเล่น
แล้วว่า
แต่อิลูเมียเขาก็น่าจะขำๆไปเฉยนะครับผม
เดี๋ยว
ไม่ได้พูดจริงจัง
ตายเหี้ยผีไอ้เหี้ยคาบ้าน
อุ้ยโอ้พี่ซูก้ากูโดนแล้วคาบ้านเลยเหลือพี่อ้าวดึงโดนใครอะซูมไปหนึ่งทีโอ้แม่งถึกมากครับ แล้วแม่งฟิกรวบด้วยยังไง
เนี่ยพวกคน
อีกนัดไหมกินไงอีกสักนัดไหมเอาเลือดหน่อย โอเคครับผมอยู่สี่ตัวยิงทะลุช็อตลอดช่องชาเบดากองแล้วดึงไปไม่โดนอีกยิงธรรมดาเลยละกันน่าจะตายนะครับเนี่ยมวยอ่ะอีกนัดนึงเอาเอามูลัดเด็ดติดนี่ไงเอาส่องกบโดนไอ hayate อะไรวะนัดเมื่อกี้
โหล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 ทีกูให้น้องเล่นกูมาแล้วกูไปเข้าห้องน้ำมาให้ปวดท้องจัดเลยเดี๋ยวกูเอาจริงดีกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ให้น้องเล่นนี่
อ๋อคือเมื่อกี้ให้น้องเล่นให้
มันน้องมึงหัว
รอบนี้คือเอาจริงแล้วใช่ไหมนี่ดูดนะผม ยังไงซูมโอเค
กูเอาจริง
เอาจริงแล้วจริงแล้วเมื่อกี้น้องเล่นให้นะครับผมเข้าห้องน้ำมา อุ้ยดึงโดนกบครับยังไงซูมไหมนัดนี้ถ้าโดนก็ตายเอ้าทำไมโดนมุลาดวะล่ะมุลาดก็มารับเฉยเลยนะครับผมเอ้าโดนหมัดมวยสวยเลยครับวิลูเมียยังไงนัดนี้รอดูอยู่ครับตบไหมนี่ไงยิงเข้าไปครับมุลาดหนึ่งทียิงนัดหนึ่งโอเคชัดดาวแต่ว่าฮายาเอ้ยดึงโดนเอ้ยโอ้โหกินงายคมไปปะวะไม่เล็งฮายาข้ามไปยิงเอามวยเฉย นี่แล้วพี่หมีเขาแบบ
ไอ้
เริ่มทำผลงานเนี่ยอืม อย่างที่บอกนะครับว่าต้นเกมน้องเขาเล่นนะครับ
ไง
วันนั้นเมื่อกี้ถ้ามองนี่น่าจะต้องโฟกัสแบบ
ปิ๊กงานห้ามเกินนี่
hayate นะ
ดูเล่นง่าย
แบบเล็งมวยเฉยเลยนะครับผมช็อตเมื่อกี้คมนะเนี่ย
งานโรนัลโด
ขี้เกียจเล่นแล้วยอมแพ้ดิ
เอาโหดยอมแพ้เฉยนะครับนี่ก็กดจริงแล้วหรอก ไหมดึงดูดยิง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  เดี๋ยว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 ช็อตช็อตนี้นี่น้องเล่นปะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้
ยอม
ยำกระหม่อมเลยนะครับเต็มข้อเลยนะครับเนี่ยซูก้าของเรา
แต่ไม่ได้เชื่อเลย
เอายิงยังไงซูมไหมกินไงช็อตนี้โอเค
นี่กูตายงานตูเพื่อน
ไม่ได้ซูมครับไม่ทันครับโฟกัสป้อมแม่นแต่กูเนี่ย
ไม่ตูแน่เลย
<laughs> ผมยิงแต่ซิลเหรอเฮ้ยแพนด้า solo queue solo queue ยังไง solo queue เรียบร้อยครับ solo queue แล้วก็โดนสับโป๊ะปั๊บโป๊ะปั๊บเอ้ยรอดปะน่ะเหมือนจะรอดเลย
ตีหนึ่งไม่ก็
ยิงสวนยิงสวนยังไงครับเหมือนจะตามอยู่และใครจะรับพี่แพนด้าเขาเอาจริงแล้วผมซูมไปกินเข้า
ถอย
hayate ไปครึ่งหลอดยังไงครับผมช่วยหน่อยไหมกินไงนัดนี้ซูม
ไอ้เหี้ยอีโน่เลย
hayate หรือเปล่าเอามูลาดไปหนึ่งทียิงแปะถ้าสับแบบนี้หนึ่งแปะนี่คมจัดครับผมคือเวลามูลาดมันสับอะแล้วแบบถ้าเรากดจังหวะเล็งยิงดีๆนะเราสามารถสวนได้หนึ่งนัดนะครับ
การหลักสูสีที่หัวที่สุด อันดับที่หนึ่ง เอาเชี่ยงมาเดินที่ตอนไหน
เอาวะตบวะเอ้าหายเอ้า อ๋อกดปันติให้นะครับผม
เดี๋ยวนั่งพูดไปลมตรงนี้เนี่ย
นึกว่าบั๊ก ไม่น่าโดนลาดได้มีลูเมียด้วย
เอ๊ะถอยได้ถอยนะแกเพื่อนกู
ชิว กูส่วนแน่ถ้าไม่ดึง เกมนี้นี่ว่าแซบทั้งฝั่งเราแล้วก็แซบทั้งฝั่งเขาเลยนะครับเอ้ยดึงโดนยิงโป๊ะโอ้โหลม
กลางไหมกลาง
เฮ้ยยังไงเยสว่ะฉีตบครับผมเอ้ามวยไม่เล่นช็อตนี้ ยิงเขาเล่นได้นะครับ
ไม่เชื่อครับ
ยิงนัดนี้ครับผม
อุ้ย
ลมไปสองนัดติดยังไงต่อกบเขาจะรวบและยิงยิงยิงครับผมสองนัดตายกดธนูใหม่ทำไมกดธนูใหม่ยิงบ้านและยิงต่อไหม
แม่ง อย่างนี้ตัวกูติดอ่ะ
ครับยืนหน้านะครับผม carry จังหวะนี้ carry ที่ดีต้องยืนหน้าครับยิง
ติดกันอะไร
ยิงครับผมสี่นัดยังไงเดี๋ยว hayate กับซิลยิงอีกไหม
ขอโทษครับงานครับ
สับแล้วครับผม
กูว่าดูเรื่อง
ยิง
มันตัวปัญญาอ่อน
ยิงเอ้ายังไง quick zoom เลยเหรอ triple kill เอ้ายังไงอีกคิดไงเยสเยสทำอะไรเนี่ยซูมเฮ้ยยิงมุมล่างนี่โคตรยากนะ
ไปไป
เฮ้ย ยิงโดนด้วยเหรอปกติทำไม่ได้นะเนี่ย quad kill mega kill เลยหรือเปล่า
ไอ้สัตว์ที่ที่เออ
อ๋อไม่นะผมเราฆ่าไปสี่นะเฮ้ยจอดเมื่อกี้นี่ปกติผมแบบยิงไม่ค่อยจะโดนนะยิงสักสิบนัดจะโดนนัดหนึ่งนะมุมล่างมันยิงยากนะผม
ไอ้เหี้ย
ขอโอกาสไม่น่าทันแล้วนะครับ
ไม่เล่นดีกว่าไอ้เฮียเล่นไปเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกลับไป ตัวเลียดอีก
นี่ เล่นเยอะก็กลับไปกออีกอืม
นะเหี้ย แรงต่ำๆอย่างนี้มึงจะไปกอเลียดไอ้เหี้ย
ก็คือขิง
มึงมีกับกูไหม
ไปนอนสิ
แต่มึงมีกับกูไหม
มึงคุยอะไร
นี่ก็ เอ็มวีพีนะครับผม
พูดเฮียอะไร ตบมึงเป็นไก่ตลอดเลย
แม่งขิงกันไปอีกเพื่อนดีครับเพื่อนที่ดี
บ้าไป เหี้ยกินงานกูยังไม่มีจริงเหี้ยกินงานกูเอาจัดอะไรนะ มึง มึง damage กี่เปอร์เซ็นต์นะไอ้เหี้ยอ๋อสามแปดไอ้กินงานกู damage สามแปดเปอร์
วิสามแปดเปอร์เลยว่ะเฮ้ยพี่ซูก้าตัวตึงของเราสิบสี่เปอร์นะครับเกือบเท่าแก๊กครับผมเก่งมากครับ
เหี้ยแม่ง เออสภาพไอ้เหี้ย มึงอะนอนซะไอ้เหี้ยสุก้ามึงอะ
แชทโลกเลยวะเนี่ยกิจมึงสนใจปะผู้ชายหื่นแอดมา
เหี้ย คะแนนห้าแน่เลยมึง
เป็นกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็เรียกว่าแชทโลกเนี่ยมีอะไรฮาให้สนุกอยู่ตลอดเลยนะครับผมสำหรับใครที่เหงาๆและอยากหาอะไรบันเทิงใน RoV ก็สามารถเล่นได้นะครับผมแชทโลกเจออะไรแบบนี้บ่อยมากเลยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในความสนุกของเกม RoV เลยนะครับผมแต่ว่าไม่ต้องอ่านข้อความในแชทโลกเยอะนะครับผมเน้นจอยห้องเอาอันนี้เตือนแล้วนะสุดท้ายชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เป็นกิจงานตัวจริงนะกูโดนนี่แหละดราม่าลงไอ้เหี้ยไปด่ากิจงาน
อืม
เจอดราม่าเรื่องคืนไม่เฮียนั่งอ่านคอมเมนต์ไอ้สัส
ได้อ่านคอมเมนต์สมใจแน่มึง